สวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านนะครับผมตังทอนเด็กดีเองนะครับผม วันนี้ก็ เล่นเกม อ่านที่ไม่ออกว่าเขียนว่าพูดว่ายันเรซิมูเลเตอร์ก็แล้วกัน อ่ะ วันนั้นเราเล่น โทรศัพท์กูเป็นไรเนี่ย ว้ายเอียงมันเอียง โอเค เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ part ที่แล้วเราเล่นไป ฆ่าคนไปคนหนึ่ง วันนี้เราจะฆ่าคนอีก อืม การ์ตูนเฮียนี่อีกแล้ว
私と結婚してくれるなら付き合ってあげる。旦那様も寝て。
โอ้ย โอเค เราจะออกไปข้างล่างกันนะครับ ว้าว ไอ้นี่อีกแล้ว เฮ้ย นี่มีมอเตอร์ไซค์ด้วยว่ะ แม่ง อืม กูปวดท้องนะเนี่ย ไม่ได้ปวดท้องอึนะครับผม คือปวดท้องมาตั้งแต่เมื่อกี้ละ เราจะใช้ปืนนะครับ หมอวิโยนนะ นี่ ตาย จะพูดทำไมจะโอ้ยครูครูครูชิบหายนะเว้ย ชิบหาย กูไม่น่าไปซ่าเลย แม่งยิงปืนรัวๆแม่งเลย หนีหนีมันก็มาใกล้กูแล้ว ไอเด็กฮะ มึงใช้ปืนยิงเพื่อนทำไม พ่อแม่มึงไม่สั่งสอนหรือ อ่ะ แม่ทาแม่กระทา ฆ่าเพื่อนตายไปคนหนึ่งละ โอ้ยเฮีย ผมจะขึ้นไปหนีชั้นบนนะ จะไปปั่นหัวเพื่อน โอ้ยเฮีย ครูมาครูมา ครูมาว่ะ แอบแอบแอบ แอบแอบ ตาย game over เลยกู ออกก่อน โอเคเข้าเกมใหม่เลยกู โอ้โหเหี้ย มา โอเค ตอนนี้เรา ยังไม่ยังไม่ได้แดกข้าวเลยนะเนี่ย โอเค บูดอะ ไม้กระทา คืออะไรวะ ไม่ใช่อย่างนี้ กูจะเอาทิ้งทิ้งทิ้งก่อน ไม้กระดาน อ่ะ ไม่ได้อ่ะ โอ้โหเข้าไปเรียนดีกว่า เข้าไปเรียน ดีเหรอ อ๋อห้องคอมพิวเตอร์ กูจะนั่ง นั่งไงวะ นั่งไงวะ ช่างมันเถอะ โอเค ห้องโรงพยาบาล บนหัวอะไรกัน X X X เออ กูหนีแล้ว ไปแล้วเว้ย ถีบคนไปทั่วเลย ไปแล้วครับ ตี ว่ามีร้านค้าด้วยว่ะ โอ้แฮมเบอร์เกอร์ ฉันกินได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้ เพื่อนจับกูร้านค้าแฮมเบอร์เกอร์อะไรแบบเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ มีอะไรซื้อได้ไหมเนี่ย กดเริ่มเกมเลย
私と結婚してくれるなら付き合ってあげ。
มันกลับหลังหันอีกแล้ว อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ